ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผมนะครับเข้าสู่เกม Roblox ในแบบ All Star Tower Defense ของผมวันนี้ครับเราทำการสอน solo raid ของด่านวันพีครับของด่านมารีนฟอร์ดนะครับผมซึ่งด่านเนี่ยผมคิดว่ามันก็ผ่านใครๆก็ผ่านครับแต่ผมจะมาสอนเทคนิคการผ่านว่าไม่ต้องใช้เจ็ดดาวเทพๆครับเราใช้แค่คริโตเจ็ดดาวในการผ่าน หรือว่าใครจะมีแบบพวกไอเซนกริฟฟีดหรือพวกการเนี่ยใครใช้ก็แล้วแต่นะครับเส้นนี้คือผมจะใช้เหมือนเดิมครับไม่มี cooler ไม่มีหนวดดำครับไม่มีตัว slow ไม่มี time skip ไม่มี time stop ไม่มีสักอย่างครับ damage pure เลยนะครับซึ่งซึ่งเซตผมใช้ก็เหมือนเดิมครับเซตนี้เลยตัวแรกครับ เจโร่เจ็ดดาวนะครับและตัวที่สองนะครับผมจะใช้เป็นตัวของเรียวโกะครับก็ทำการ full เอ โอ อี ตัวแรกๆเลยสอง สามครับคิโตเจ็ดดาวครับทำ damage full E แล้วว่าตัวเอาตัวชนะท่ามาด้วยนะครับตัวที่สี่ไอจังเป็นตัว buff แล้วก็ให้เงินด้วยห้าสวีปก้อนเงินเพียวๆและตัวที่หกแอสตาเอาไว้เคลียร์แอร์ต้นเกมนะครับโอเคแล้วส่วนนี้ผ่านยังไงกันก็ไปดูกันเลยครับ bye โอเคนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วใช่ไหมครับกลับมา normal ครับโอเค wave ที่หนึ่งนะฮะวางสี่ปก้อนไปก่อนเลยตัวแรกนะฮะ จะลองบทก็มาพูดไปนะฮะ เว็บแรกยังไม่ต้องทำอะไรครับเว็บแรกยังไม่ต้องทำอะไร skip ไปเลย ขอ auto skip นะฮะเอาแค่เฉพาะหนึ่งสาม auto skip นะครับ โอเคครับจากนั้นวางคามาโดทาจิโร่สองตัวครับ แล้วก็ปิด auto skip ครับ จากนั้นก็เรียกตัววางไอจังฮะวางไอจังได้เลย โอเคในเมื่อมันมีตัวนี้มาแล้วใช่ไหมครับข้ามครับ วางแอสตาครับ แล้วสิบเอ็ดก้อนต่อฮะ โอเคตังเหลืออัพไอจังฮะ นี่สำหรับมือใหม่นี่ใครว่าใครยังไม่ผ่านนี่สำหรับมือใหม่คนที่ยังไม่ผ่านนะใช้ตัวแบบราคาถูกๆนะฮะ เราใครจะถามว่าถ้าไม่มีคริปโตเจ็ดดาวเนี่ยเอาทำไหนได้ครับก็ทำได้อื่นนะตัวอะไรก็ได้ครับตัวที่เจ็ดดาวที่มันแทนตัวของคริปโตเจ็ดดาวตัวอะไรก็ได้ฮะแต่ในนั้นคือทีมคุณต้องมีโลโก้ฮะผู้จัดการเตียร์เมนทัลแล้วก็ทำการ damage แบบ full แอล อี อันนี้คือจะดีมากนะครับทำไปเลย เดี๋ยววางเลโก้ไปก่อนนะฮะ เคลียร์เมนทัลก่อนเมนทัลเขาจะเป็นปัญหาอยู่ เพราะเนี่ยเริ่มมันเคลียร์ไม่ไหว แต่นี่คือว่าตัวของเลโก้มันไม่ชนะธาตุน้ำไงฮะ เนี่ยแล้วมันเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แก้ปัญหาง่ายๆเลยฮะ แอตตาดักหน้าเลยฮะแล้วก็ปรับเป็นล้านฮะจะได้ไม่เป็นปัญหาลูกหลานของเรียวโกะฮะ แล้วก็ปรับเป็นล้าน โอเคแล้วก็แอร์ skip ไป อัพหรือก็อัพไปเรื่อยๆครับว่าขั้นตอนนะ ตัวโคลนเยอะอย่างนี้เก็บโอเคเก็บตังค์กับตัวโคลนนี่เก็บตัวโคลนเยอะเก็บตังค์ไว้ก่อน รอรอฮะรอ โอเคได้เหลือน้อยฮะสไครไปแล้วก็อัพแล้วก็ขั้น Full แอล อี แล้วก็อัพสิบก้อนต่อฮะ อันนี้ก็วางคิโตะได้เลยฮะวางคิโตะรอได้เลย มีแต่ตัวแอร์ก็ skip ไปเถอะแล้วตัวแอร์ก็ skip ไปเลย อัพไอฮะอันนี้ขั้นที่สิบขั้นที่สิบสองนะฮะ เหรียญนี้มันผ่านง่ายอยู่แล้วครับมันไม่ได้ผ่านยากเลยครับเหรียญนี้ เผลอๆอย่า auto skip ด้วยซ้ำไปแต่ auto ไม่ได้เพราะผม lag โอเคเหลือน้อย skip ไปเลย ซึ่งในด่านมารีนฟอร์ดเนี่ยหัวใจสำคัญนี่คือตัว Full อี ฮะแล้วก็ตัวชนะธาตุนะ ซึ่งแม้คุณจะเอาเรียวโกะมาถึงแม้จะไม่ชนะธาตุก็จริงแต่ถ้าคุณเอาแอสตามามาเคลียร์มาเปลี่ยนธาตุให้เนี่ย damage ก็จะเท่าเดิมครับเพราะว่าตัวของเรียวโกะมันตีแผ่นไฟเนาะธาตุน้ำมันลด damage ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแอสตาเลยต้องมาเปลี่ยนธาตุให้ฮะให้ damage ปกติแน่นอนฮะเพราะ damage damage เรียวโกะเนี่ยคือปาตไทยมหาศาลแล้วฮะ skip ไป เอาสิบก่อนหนึ่งขั้นยี่สิบ ข้ามไปแบบนี้ ตั้งเหลือ อัพคิโตะเอา damage เพิ่มเติม เอ้ยกดคิโตะได้ให้ไม่ได้กดเลี้ยวโกะ โอเค คิด damage ได้สูงขึ้น skip ไป อัพเลี้ยวโกะขั้น full E แล้วก็อัพคิโตะด้วยฮะเอาคิโตะขั้นฟัน full ด้วย damage บอลไทยแน่ หายหมด คิโตะทำ damage ครั้งเดียวหายเกลี้ยง ฮะแล้วแล้วเมื่อคุณมีคิโตะเจ็ดดาวแล้วใช่ไหมเอาขั้น full แล้วเนี่ย ขายตาทิ้งเลยฮะ มันจะให้ damage คิโตะนั้นทำ damage ได้อย่างเต็มที่ skip ไป อัปเกรดเร็วโก บึ้มมาโวสคิโต damage คิโต damage คือมันก็ไม่ธรรมดานะสิบเอ็ดล้านเนี่ย ตัวชนะธาตุแค่เดียวคือคิโตะอะเพราะธาตุไฟฟ้าเนี่ยมันชนะธาตุน้ำเนาะ ใช่ด้วยครับมันชนะธาตุน้ำแต่แพ้ทางตัวของธาตุพืช skip ไปเลย คิโตะอัพ damage ออ damage ตังเหลือๆ อันจิโร่แล้วกัน แต่เหลือทำอะไรง่ายกันแล้วแต่ก็คือคุณผ่านแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณผ่านแล้วไม่ต้องทำอะไรละ หายหมด คิโตะ damage ตัวเดียวโอ้โห ทำมากกว่าหกพันล้านอ่ะ หมด skip ไปเลย อ่ะเดี๋ยว speedrun ให้ ดู damage คิโตะครับสิบเจ็ดล้านมันน้อยที่ไหนล่ะ บอก damage นี่สองคูณสองไปอีกอ่ะโอ้โหสามสิบสี่ล้านชิบชนะเพรียวฮะ เนี่ยแค่นี้ก็ชนะแล้ว แค่นี้ชนะแล้วครับชนะแล้วมันทำอะไรแล้วชนะแล้ว ตัวโฟวี damage สองตัวเนี่ยก็คือจบเรื่องฮะ ฟูลเลอร์กับหนวดดำไม่ต้องใช้แค่นี้ก็ชนะแล้ว นะครับก็ได้ฟุตนะครับไปอีโวตัวของคาตาโกรีเอสหรือใครก็แล้วแต่นะครับ สำหรับคนชอบนี่คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจผมนี้ลาไปก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย